อยู่อำเภออะไรนะ สวัสดีค่ะ
ครับ
เก๋นะคะ ไทยเอเวอเรสต์นะคะ อยู่อำเภอท่าตะเกียบ จังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ วันนี้ได้มาลงพื้นที่นะคะ มาดูสวนของน้องอะไรนะ
นิรุตครับ
อยู่อำเภออะไร
อำเภอท่าตะเกียบ จังหวัด
อันนี้วันนี้นะคะ ที่ว่าเราเอาปุ๋ยน้ำเอเวอเรสต์เรานะคะ ที่ได้มาทดลองทาหน้ายางให้น้องนิรุตนะคะ ว่ามันเป็นยังไงบ้างนะคะ วันนี้ก็มาดูผลงานนะคะ ถามน้องนิรุตนะคะ ว่ามันเป็นยังไงบ้าง รู้สึก
เปลือกนิ่มครับ
เปลือกนิ่ม
น้ำยางข้นขึ้น
อ๋อ
ครับ
ค่ะ แล้วก็มันยังไง น้ำเลี้ยงอะไรน้อยไหม
น้ำเลี้ยงน้อยลง ได้ แล้วก็น้ำยางเพิ่มอีกหน่อย
เพิ่งมาลองใช้เนาะ น้องเนาะ
เพิ่งลองใช้ครับ
แล้วก็รู้สึกว่าเต็มร้อยไหม ไอ้ปุ๋ยตัวนี้อะค่ะ
ครับ ดีครับ เต็มร้อย
ช่วยแนะนำนะคะ ไอ้เกษตรกรนะคะ ที่ว่ายังไม่เคยใช้นะคะ เปิดใจใช้ ช่วยแนะนำหน่อยอะค่ะ
ครับ
ช่วยแนะนำค่ะ
<laughs> ก็อยากให้มาลองกันครับ ยางที่ตอนนี้หน้าแล้งเนาะ มันก็มีแต่น้ำเลี้ยงส่วนมาก ก็ลองใช้ดูว่ามันเป็นไงครับ แต่ใช้แล้วมันเนี่ยน้ำยางก็ข้นขึ้นครับ
อันนี้แค่ อันนี้กี่มีดคะ
อันนี้หกครับ
หกมีดเนาะ อ๋อ ก็โอเคอยู่นะคะ ก่อนที่
ครั้งแรก ครั้งแรก
ครั้งแรกนะคะ
ครั้งแรกครับ
ก่อนที่เรายังไม่เคยใช้ เราเคยได้อย่างนี้ไหม
ไม่ครับ
อันนี้กดดูแล้วนะคะ มันก็แข็งนะ
แต่ได้อยู่ แต่มันจะนิ่มกว่านี้ครับ
อ๋อ
เปอร์เซ็นต์น้อย
โอเคนะคะ
เชื้อรา เชื้อรา
เชื้อราค่ะ เชื้อรา
เชื้อราแต่ก่อนมันจะเป็นชมพูติดเยอะเลย เชื้อรา
อ๋อ
แต่ตอนนี้เริ่มจางหายไปเรื่อย
วันนี้นะคะ น้องเขาก็จะเอาอีกขวดนึงนะคะ มาใช้กับสวนของน้องนิรุตเนาะ
ครับ
เท่าไหร่นะ 1,700 เนาะ 1,700 หรือ 1,800
อะไร
อะไรครับ
สวนยางเราเนี่ย
สวนยางประมาณกี่ต้น
1,500
1,500 อ๋อ
1,600 ครับ
วันนั้นเอามาขวดหนึ่งไม่พอนะคะ วันนี้เพิ่มมาอีกขวดหนึ่งนะคะ น้องว่าใช้ดีมากค่ะ
ครับ
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
ครับ สวัสดีครับ